Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วในเช้าวันศุกร์นี้นะผมนะวันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าลีกอันแสนเข้มข้นและก็ดูเดือดของสัปดาห์นี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นตอน2 ทุ่มนะครับผม ตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันนั่นก็คือ <laughs> กิฟโทแนก สุดยอดทีเร็กกระดองเต่าในตำนานนะผม <laughs> เป็นการ์ดม่วงทองแสนวิบวับนะสำหรับใครที่อยากมีการ์ดไฮบริดแบบง่ายๆ ไม่ต้องผสมอะไรให้มันยุ่งวุ่นวายนะผม เรียกว่าประกาศกันในศึกนี้เลยว่าพี่ป๊อปจะเอามาให้ได้นะผม <laughs> เรียกว่าจะไม่ยอมใดๆทั้งนั้น เพราะว่าตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับผมโอเค เรื่องมันก็มีแค่นี้แหละอ่ะมาตีแพ็กกันก่อนดีฝ่านะสำหรับวันนี้นะ เพราะว่าการฟาร์มก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับสายฟรีอย่างพวกเรานะผม <laughs> ก็มีแพ็คตัวเหมือนนะ ซึ่งผมเคยทำไปแล้วนะแพ็คตัวเหมือนทำให้ดูในที่นี้ก็คือว่าอัตราชนะถึงเรียกว่า 95% เลยทีเดียว ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะผม ถ้าเกิดว่าตีตาม stack ที่ผมบอก EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะผมจำไม่ได้แล้วผม <laughs> เรียกว่าผมทำเยอะมากสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมหลักในช่องกูนี่หว่าอ่ะผมจะเล่นน้ำก่อนก็แล้วกันนะผมปลดล็อกเจ้า psephoderma นะผม ซึ่งมากับแบงค์เขียว 100 นะผม การฟาร์มทรัพยากรก็จำเป็นว่ะทุกคน มาลุยกันดีฝ่านะผม เชิญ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  เอาให้สุดเลยไหมเรา <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ใช้แล้วใช่ไหมไม่เอาอะมันไม่ดูดีอะผม ไม่ชอบอะมันไม่ได้ว่ะความดูดีมันต้องมีนะจิตใจ <laughs> ผมจะเอาเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะผม พอมันเปลี่ยนมาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะถลุงมันด้วยเจ้าตัวนี้นะผม แล้วก็จัดการให้หมด โอเค ไปลุยกันดีกว่านะผม เรียกว่า เฮ้ย1,100,000เลยเหรอ <laughs> ปลดล็อก psephoderma สมัยนี้ไอ้มันได้อย่างนี้ดิเผอิญว่ามีคนไปโวยวาย GM นะผมว่า เงินในเกมนี้เหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะผม เพราะว่า แพ็คต่างๆ หรืออะไรต่อมีอะไรมันก็ถูกแสนถูกเหลือเกินนะผม แดงเน้นเขาเลยจัดให้แบบเต็มเหนียวเลยนะ ทุกแพ็คเลย <laughs> เรียกว่าอะไรของพวกมึงวะเลยทีเดียว มา อ่ะมีการเปลี่ยนตัวออกมานะผมมาเลย <laughs> จะไม่กลัวแกอยู่แล้วหัวไฟป้องกันหนึ่งก็พอ เชื่อเด้ไม่ตายหรอกเอาแน่มันป้องกันหนึ่งเหมือนกันนะผม <laughs> มาเลย แต่แกคิดว่าเจ้าแน่แล้วก็ใส่เข้ามาได้แล้ว ไม่โจมตีนะผม เรียกว่าใส่อึดถึกทนทั้งคู่เลยทีเดียว <laughs> ระหว่างการ์ด regen ระดับ1กับการ์ด regen ระดับ2นะผม ดูซิว่าใครจะเจ๋วแน่กว่ากัน ถ้ามี stack แค่นี้แล้วก็แกแพ้แน่ โจมตี3ไม่สะเทือนเลือนลั่นใดๆสบาย เสร็จโกสิอย่างงี้ <laughs> เรียกว่าสบายจัดๆมา วันนี้ไม่เหลี่ยมเท่าไหร่นะสำหรับ AI นะหรือว่าเพิ่งยกแรกก็ไม่รู้โจมตี3นะผมล้มแบบง่ายๆสบายๆจัดการมัน Predator X นี่นะเรียบร้อยไปแล้วนะผม 2,700 ไปแล้ว <laughs> Duncan of Tears 2ตัวเลย level max ทั้งคู่เลยนะผมแต่ว่าผมได้เปรียบจัดๆโจมตีสี่ไม่เหลี่ยมจริงๆด้วย เรียบร้อย ลงไปนอนกอง ตะกี้แกหนีฉันไปใช่ไหม ทีนี้แหละ ฉันจะตามไล่ล่าแกฉันจะสังหารแกอยู่แน่ไม่เอาแกไว้ใดๆทั้งนั้นตาย งำโอ้โหกัดอย่างรุนแรง กระชากวิญญาณไปเลยนะผมมาเหลือตัวสุดท้ายแล้วสินะ <laughs> แต่แกโจมตีน้อยกว่า4ล้มฉันไม่ได้แน่ โจมตี4ตายนะผมอย่างเงี้ย ผมตั้งใจตายไงเรื่องมันมีเท่านี้แหละเพราะว่าจะเอาพี่โมซาซอออกมาโชว์สเต็ปสไตล์นุ่ม <laughs> ตั้งแต่ได้ gen 2มานี่เรียกว่าใช้จัดๆก็ชอบกูนี่หว่าไม่ได้เลยทีเดียว <laughs> มันต้องโชว์กันซะหน่อย เห็นไหมคำรามมาแล้วนะผมเสร็จอาการนี้โอ้โหหุ่น3ตลบว่าจะใช้ไม่ตายได้โอ้ยแดกทรายเข้าไปแล้วอะโชว์ความโหด <laughs> งามเรียบร้อยนะผมกินเข้าไปทำไมวันนี้ทรายให้มันได้อย่างงี้ดิ หมุนตัวเป็นว่าเล่น อ่ะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะสำหรับยกแรกนะผมมายกต่อไปนะผมคลิปคงไม่ยาวแล้วแหละทุกคน <laughs> สงสัยกูต้องแกล้งแพ้สักตาหนึ่งแล้วไหม เราก็ต้องเอา psephoderma ไปเล่นนะผมโอเคเพื่อหลอกล่อจิตใจมัน <laughs> พอมันเปลี่ยนมาเราก็จะใช้เป็น ตัวไหนดีวะ เอาเป็นไฮนีเดียแล้วกันไม่ต้องเก่งมากก็ได้ไม่เอาลิโซดัสดีกว่านะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ลิโซดัสลิซิทิสแล้วก็ อีกตัวหนึ่ง คิดหนักเหมือนกันนะเนี่ยตัวกระดองตัวไหนดีฮาฟี่แล้วกันใช้บ่อยเหลือเกินแต่ว่าก็ได้ผลทุกครั้งที่ใช้นะผมมาลุยกันดีฝ่า ก็3ยกนี้ก็หมด3 ล้าน 3เลยทีเดียว <laughs> อาจจะมี4ด้วยดูจากอาการนะผมเพราะว่าผมติดเล่นไงเรื่องมันมีเท่านี้แหละไม่ป้องกันนะผมมาเลยแพ็คของตัวเองก็ต้องใช้ตัวเองตีนะผมมาเลยนี่แหละ psephoderma หน้าตาเป็นอย่างนี้นะผมก็เป็นเต่าใบไม้นะผมในตอนแรกเป็นเต่าหางยาวอ่ะเอ้ยกล้าท้าทายอำนาจมืดสุดๆไอตัวนี้มาเลยเดี๋ยวฉันจะขยี้แกอยู่เนี้ยแหละ <laughs> มากล้าฉกฉันเป็นครั้งที่2ไหมไม่กล้านะผมเปลี่ยนตัวมาแล้วฮาฟี่นะก็เห็นมันใช้ฮาฟี่นี่แหละเราก็เลยใช้ฮาฟี่มั่งนะผม เรียกว่าของใครเจ้าแน่กว่ากันของเราอยู่แล้วเราเป็นหัวหน้าฝูงไง <laughs> แกเป็นแค่ลูกฝูงตอกต่อยเท่านั้น คิดบังอาจจะมายิ่งใหญ่ในทะเลแห่งนี้ มันยากขอบอก แย่แล้วแย่แล้วสไตล์นี้1 2ป้องกันก่อนดีกว่า1 2 3 4 5นะผมอ่ะมาเหลือไว้3 <laughs> stack แกก็มีเยอะแยะแล้วสินะมีแค่5เท่านั้นไม่เยอะเท่าไหร่โอเคเสร็จโกได้อย่างเงี้ยเสร็จโกแน่นอนเอ้ยมันก็ไม่โจมตีไม่รู้ทำบ้าอะไรของมึงวะเนี่ย ป้องกัน1 2 3 4นะผมอ่ะยั่วอารมณ์มันไปเรื่อยๆนะผมเอ้ยมันมี6แล้ววะชิปและชิปและทีนี้เรือเลย <laughs> เกิดการเป็นเรือเกิดขึ้นโจมตี6ตายดิครับอย่างเงี้ยจะไม่อยู่ได้ ทีแรกป้องกัน5มันเสือกไม่โจมตี ตายนะผม เจ็บจุก <laughs> เอาตัวเองมาตีแพ็คตัวเองก็เป็นอย่างเงี้ยโหดเกินไป โหดเกินแพ็คไปโจมตี1โจมตี2ป้องกัน1นะผมแล้วก็เหลือไว้4สบายแต่ว่าเพื่อนก็สบายแล้วนะผมนี่นะจากการต่อสู้ของ psephoderma ตะเกะมากลับมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ตะกี้แกหนีไปใช่ไหม ฉันจะขย้ำแทนเพื่อนฉันเองโจมตี4ตายดิครับอย่างเงี้ย ดังตั้มเลย <laughs> ฟาดแรงมากดังตั้มเลยหาฟรีออกมานะผมหลังจากที่ตายจากฝั่งนู้นก็มาอยู่ฝั่งผมนะผมคนละตัวโจมตี1โจมตี2นะผมแล้วก็อุ้ย400สบายอะไม่อยากจะพูดเก็บไว้ใช้ไม่ตายสูงสุดเลยทีเดียวแขนมากนี่นะเรียบร้อยลงไปนอนกองออกมา ตะกี้ไม่เข็ดใช่ไหม <laughs> พูดเลยตะกี้ไม่เข็ดใช่ไหมโดนขย่ำไปทีหนึ่งแล้วยังมีหน้าออกไปอีกอะตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> เพซิโอซอรัสอย่าอยู่เลย โดยฮาฟฟี่ตัวเก่งของฉันนี่ คำรามแล้วนะผมแล้วก็โชว์ความผิวไหวดังใส่น้ำ <laughs> ต้องใส่น้ำแหละเพราะว่าอยู่ในน้ำนะผมโอเค ก็จากไปด้วยดีไปดีเถอะนายนะผมโอ้ชนะแล้ว ก็ยกต่อไปโดยที่มาพร้อมกับเด็กดื้อเรียกว่ายกสุดท้ายแห่งชัยชนะโอ้โหง่ายดายอะไรขนาดนี้ นะถ้าไม่เข้ามาตีกันเนี่ยเรียกว่าเสียดายจะจัดวันนี้ก็อย่าลืม login เข้ามารับ DNA ด้วยนะครับผมก็ ได้เยอะเหมือนกันนะได้600มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมแล้วก็วันก่อนผมได้ราชาเซก้าไปแล้วนะเรียกว่าสุดจัดเลยทีเดียว เอาตัวนี้ไปก็แล้วกันนะผม ริโซดัสนะผมแล้วก็อ่านไลโซดัสก็ได้นะแล้วแต่คนจะอ่านนะผมแล้วก็เราต้องมีธาตุน้ำสักตัวหนึ่งนี่อีดิตัสนะผมริโซดัสอีดิตัสอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ดัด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 ไปหมดเลยแล้วก็เอาไฮนีเลียนะผมไปลุยกันดีแฟนะผม ก็ไม่รู้ว่าถูกผิดหรือเปล่าแต่ก็เอามาไปงั้น <laughs> เลือกถูกแล้วเลือกถูกแล้ว ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้น เรียกว่าเรานี่มันแข็งมาก เรียกว่าแต้มแรกไม่เคยป้องกันเลยทีเดียวจะตายแล้วเนี่ยอาการนี้ <laughs> มีสิทธิ์ไม่โจมตีด้วยมันก็แข่งเหมือนกันนะป้องกัน1ไว้ก่อนนะผมเหลือไว้2 stack เราเต็มแน่ๆ <laughs> เตรียมใจไว้แล้วสินะดังเคิลออฟเทรส แกมาเป็นครั้งที่2แล้วสินะ2หรือ3อะโอเคยกตะกี้ไม่มีมันใช่ไหมมันมายกแรกนะผมโจมตีแค่1เหรอ <laughs> เรียกว่าเกรงกลัวอำนาจบารมีเราสุดๆอิทธิพลเรามันฟ้านไก่ถึงขั้นไปเข้าหูมันมันไม่กล้าทำอะไรเราเลยทีเดียวโอเคดูสิ เอ้ยโจมตี2นะผมเหลือ2เอ้ยก็ยังสบายอ่ะโอ้โห มาเสร็จเราแล้วทีนี้แต้มเยอะแยะเป็นเข่งๆออกมา อีดิตัสน่ากลัวมาก <laughs> โจมตี1โจมตี2สบายเลยอ่ะ3 4แถมนะผมไม่ได้มันเหลือ stack 2จำได้งับมันนี่นะเอาแด้ หน้ามีเกาะเหล็กใช่ไหมเรียกว่าเจอปากทะลวงเกาะเหล็กเข้าไป เรียกว่าตายเนียบเลยนะผมชิบแล้วชิบแล้วทีนี้เราตายเนี่ย <laughs> อาการนี้มันมี5เรามี3นี่มันจะกล้าขย้ำเราไหมนะดูดิ ไม่ขย้ำโอ้ยก็ช่างมันดิ <laughs> ไม่คิดอะไรเก็บ stack ให้เพื่อนอย่างเดียวนะผมโอเคทีนี้มันขย้ำแน่มันมี7แล้วอ่ะ <laughs> แต่ดูซิมันจะโจมตีเท่าไหร่อีดีตัสมาเป็นกระสอบทรายซะงั้นโจมตี7โดนเลยนะผมโอ้โหท่ามัน เรียกว่าผิวไหวอีกแล้ว ไอ้ท่านี้ผิวไหวกันทุกตัว โดนกัดหมุนเข้าไป ซักสะอาดโอ้โหโลกกระจายอ่ะ ไอ้ไม่ได้อย่างงี้เด้มา แกมางาทำเพื่อนของฉันใช่ไหม ด้วยศักดิ์ศรีแล้ว ฉันจะเป็นคนจัดการของแกเอง ตามเรียบร้อยไปเรียบร้อยเลยไม่ต้องไม่ตรงไม่ตายใดๆทั้งนั้น <laughs> วิมันมีหลายตัวว่ะ นี่ร่างเอาจริงแล้วใช่ไหม นี่คือสุดของมึงแล้วใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะจัดการแกด้วยปลาตาโปนนี่แหละ <laughs> ไม่ต้องออกให้นี่เลยฉันเอง ถึงเราจะเป็นตระกูลเดียวกันแต่วันนี้ฉันขอโชว์เทพนี่ มีการพลิกผิวก่อนด้วยเป็นไงเจอท่าชิงช้าสวรรค์เข้าไป <laughs> หมุนไปรอบหนึ่งนะผมโอเคชนะแล้วนะผมโอ้โห โคตรเท่ นี่แน่ วายใหญ่เลยนะผม เป็นป่าที่ประหลาดมากอะทุกคน <laughs> ประหลาดตรงลูกตานี่แหละได้แล้วนะผมสำหรับ psephoderma อาม่าไม่ใช่ <laughs> 100แล้วก็ได้แล้วเต่าอาม่า ก็ยังไม่ใช่อีก <laughs> โอเคอุ้ยได้325เลยเหรอเดี๋ยวเปิด JW เลยนะมันไส้ <laughs> psephoderma ว้าว อ่ะก็ผ่านไปด้วยดีนะผมอีก6วันเราจะเจอมันอีกเฮ้ยเจอมันอีก6วันเลยเหรอ ดูดิมันมาอีกแล้วอ่ะแล้วก็ แรดด้วยอ่ะอีรัสโมเทอเรียนนะผมอีก6วันมันใช่ไหมเจมมึงบ้าปะเนี่ยไม่มาบ่อยขนาดนี้ มีแพ็คอะไรมีคาโน่นะผมเฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ Collector X Charging ว่ะมาอีกแล้วว่ะข่าวเกาะนี้เราได้ raptor ไป2ทีแล้ว <laughs> ผมได้ raptor ไป2ทีนะผมแล้วก็ได้คอมปี้ไป1ใบนะผม ดูแพ็คหน่อยไอ้นี่ก็มาบ่อยเหลือเกินไอ้แพ็คเนี้ยผมยังไม่เคยตีเลยนะผมเพราะว่าดูจากของข้างในแล้วผมก็เลยแบบ นะแล้วแถมแพ็ครังแกเราอะ สู้ไม่ได้ก็อย่าไปเล่นนะผมเชื่อผมเลย <laughs> แพ็คนี้น่าตีฝ่านะผมสำหรับในเมโพดอนนะผมมาพร้อม100นะผมแกลีไมมัดก็มา100เหมือนกันโอ้โหแจ๋วแจ๋วแจมแจ๋วแจม แล้วก็มาอีกแล้วโอ้โหมาเยอะเหลือเกินเฮ้ยกูต้องได้สักใบหนึ่งวันนี้วิวับ <laughs> มันไม่ได้มาวันนี้มันมาวันอื่นอ่ะก็จากไปด้วยดีแล้วนะครับผมสำหรับแพ็คนี้นะ ผมขอเข้าไปดูอันนี้หน่อยละกันโอเคเก็บรัวๆโอ้โห ได้ JW อีกแล้วอ่ะวันนี้ เช้านี้นี่มันอะไรมันจะสุดจัดขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะผมโอเค ได้ไดโนเสาร์ไหมไม่ได้นะผมได้แบงค์เขียวยังโอเค JW อีกแล้ว130โอ้โห เรียกว่าโคตรคั่ววันนี้ ขอดูหน่อยเต็มแล้วนะผมแต่ว่าทุกคน ไม่ช่วยกันฟักไงเราเลยไม่ได้การนะผมได้แต่ DNA อย่างเดียวอะซึมอะซึมอะซึมข้างในมี250 250แบงค์เขียวด้วยอ่ะอดเลยทีเดียว <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เลยก็เลยอดไปเลยนะอ่ะตรงนี้ก็อย่าลืมไปทำกันนะผมก็ได้ไป1,090,000แล้วนะผมขาดอีกแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นไม่ถึงครึ่งดีนะผมก็จะได้รับการ์ดไฮบริดมากมายนะผมโอเคแล้วข้างล่างก็เป็นแบงค์เขียวซึ่งไม่เยอะเท่าอันตะกี้แต่พวกมึงไม่ทำกัน <laughs> อ่ะพอดีฝ่ายนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับผมก็ถือว่าเป็นเช้าที่สบายสบายแจ่มใสสดใสแล้วก็รับทั้ง JW ทั้งแบงค์เขียวนะอย่าลืมไปตีกันนะสำหรับแพ็คนี้นะถ้าผู้เล่นใหม่ก็สมควรนะตรงนี้เป็นแท้งได้ดีนะสำหรับ psephoderma นะผมอ่ะไปดีฝ่ายนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับขอบคุณทุกคนที่กดSubscribe แล้วก็ติดตามด้วยผมปุ่มเดียวกันแหละ <laughs> อ่ะไปจริงแล้วนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ปาละไฟ